สวัสดีครับ ร้าน Power in Town คลิปนี้นะครับ ก็แนะนำการ Copy รีโมทประตูรั้วกันนะครับ โดยที่สินค้าไม่ใช่ของทางร้านนะครับ อันนี้ผมสั่งมาเลยทำคลิปไว้ให้ท่านอื่นดูด้วย ก็สั่งซื้อกันที่นี่ครับ อันนี้คือรายการของในเว็บของเขานะครับ ก็จะเป็นรีโมทมีหลายรุ่นเลยให้เลือก โดยที่เวลาสั่งนะครับ จะต้องดูตรงนี้ก่อน มันจะมี เก้า รุ่นนะครับ เขาแจ้งไว้มี เก้า รุ่น ก็ดูเมกะเฮิรตซ์แล้วก็ดูรหัสชิปเซ็ตนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะรีโมทของผมให้ดูก่อน อ่า ราคาที่ในนั้นเขาขายอยู่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทครับ อ่า แล้วคราวนี้เรามาดูกันนะครับ ก็คือตัวนี้เป็นรีโมทตัว master เราก็จะต้องแกะข้างหลัง รุ่นนี้ก็ใช้น็อตทั้งหมด สาม ตัว เราก็แกะไขควงเล็กนะครับ ไขทั้ง สาม ตัวเพื่อที่จะดูเมกะเฮิรตซ์ก่อนนะครับ แล้วก็ดูชิปเซ็ตเราก็แกะออกมาก่อนนะครับ และคราวนี้เรามาดูตรงนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูใกล้ๆ ตรงนี้นะครับจะเป็นตรงนี้เขียนไว้นะครับ สามสามศูนย์ อ่า จะมองยากนิดนึงนะครับ เพราะมันเล็ก สามสามศูนย์ จุดที่สองคือดู ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ว่าใช้รหัสอะไร อ่า ส่องเข้าไปจะเขียนอยู่ตรงนี้ครับ ห้า เอส เอ็ม ซี ห้าสามสองหก เวลาซื้อนะครับ ก็คือเราต้องกดตัวเลือกสินค้าก่อนนะ ตัวนี้กด กดตรงตัวเลือกสินค้า เราก็เลือกตัวที่ตรงกับของเรานะครับ อ่า อย่างนี้นะครับ แล้วแต่ว่าตัวไหนของผมนะครับ ก็คือ สามสามศูนย์ ห้าสามสองหก ตัวนี้ อ่า จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท เดี๋ยวเรามาดูกัน พอของมาถึงก็จะเป็นแบบนี้ครับ ดูที่กล่องก่อนว่าตรงไหม ห้าสามสองหก สามสามศูนย์ เมกะเฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้ อ่า เดี๋ยวผมจะจูน แล้วเราไปกดดูกันนะครับ อ่า ลักษณะรีโมทก็เหมือนกันเลย ตรงกับที่เราก็ไขข้างหลังเหมือนกันนะครับ นี่ข้างในคล้ายกันเลยนะครับ อ่า อันนี้มาเป็นตัวเดียวกัน ไม่มีปัญหา คราวนี้นะครับ เวลาใช้เนื่องจากชิปเซตเหมือนกันแล้ว เมกะเฮิรตซ์ตรงกันแล้ว คราวนี้มาดูตรงตัวเลขตรงนี้นะครับ จะมี หนึ่งถึงแปด หนึ่งถึงแปด ตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่า dip switch นะครับ อันนี้ dip switch เรามาปรับ dip switch ให้เหมือนกับ master โดยที่เขาให้มาจะจัดไว้กลางหมดเลย ตัวนี้นะครับ เขี่ยขึ้น นี่ เขี่ยขึ้น เขี่ยลง แล้วก็เขี่ยลงต่ำ จะเป็นสามล็อก อ่า คราวนี้เราก็ปัดให้ตรงกับตัว master อ่ะ เรามาปัดให้ตรงกันก่อน แค่นี้เองครับสำหรับการจูนรีโมทประตูรั้ว หลังจากนั้นเราก็ประกอบคืน มาดูอันแรกก่อนนะครับ อันนี้ที่ Copy ประตูรั้วบ้าน เปิดได้ อืม อันที่สอง อันที่สาม อันสุดท้าย Master กดปิด การนี้นะครับ ใครสนใจก็ลองสั่งซื้อกันเองนะครับ ขอบคุณมากครับ